โอ้โหวันนี้เรามาปล่อย เอาไปปล่อยเลย
น้ำอ่ะ ตก
พ่อธรรมชโยนะคะทั้งครอบครัวเราเลย
วันนี้
สวัสดีค่ะวันนี้มาปล่อยปลานะคะ
วันนี้เรามีปลาหมอไข่นะครับ
เราพูดพร้อมกันว่าเรามาปล่อยปลาให้หลวงพ่อดีกว่า
หลวงพ่อ
เราพี่โต เรามาปล่อยปลาให้หลวงพ่อธรรมชโย ขอให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อแข็งแรงนะคะ
สา เมสาธุ
โชคดีนะ
มันลุยไม่ได้ไปแล้ว
072 เต่าแต่แนวแนวแนวเต่าแนวแนวเต่าแนวแนวแนวเต่าแนวแนวเต่าแนวแนว
เต็ม